จอนนี่มือปราบงานเข้าโดนเช็คบิลหลังวิจารณ์นายกนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับบุคคลที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่จับตาอย่างมากนั่นก็คือจอนนี่มือปราบครับในฐานะที่เป็นบุคคลที่มีคนติดตามเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็มีคนรู้จักมากมายเป็นล้านคนทำให้เขากลายเป็นที่สนใจของสังคมอยู่ตลอดเวลาแต่ช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจอนนี่มือปราบกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่หนักหนาเอาการอยู่เลยนะครับ
จริงเหรอคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับจอนนี่มือปราบเหรอคะ เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม
ครับเรื่องมันเริ่มมาจากตอนที่จอนนี่มือปราบเคยไปวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขายังรับราชการเป็นตำรวจอยู่เลยการที่เขาไปพาดพิงผู้มีอำนาจระดับนายกรัฐมนตรีในขณะที่ยังอยู่ในราชการเนี่ยมันถูกมองว่าเป็นเรื่องของการท้าทายผู้มีอำนาจนะครับและแน่นอนว่าเมื่อเราไปท้าทายหรือไปวิจารณ์คนระดับผู้มีอำนาจแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องโดนสวนกลับเป็นธรรมดาครับนี่แหละครับคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับจอนนี่มือปราบในตอนนี้ครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วการโดนสวนกลับนี่มันเป็นเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับคดีความหรือเปล่า
ใช่เลยครับหนึ่งในเรื่องสำคัญที่ถูกนำมาตรวจสอบก็คือเรื่องรีสอร์ทของจอนนี่มือปราบครับมีการร้องเรียนว่ารีสอร์ทของเขาเนี่ยไปบุกรุกที่ดินของนิคมสร้างตนเองแถมนิคมสร้างตนเองที่ว่านี้เนี่ยก็คือที่ดินในพื้นที่ส่วนกลาง 20% ที่ลำโดมน้อยด้วยครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งตรวจสอบกันอย่างจริงจังเลยนะครับ
โห ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงแทนจอนนี่มือปราบเลยนะคะ แล้วทางจอนนี่มือปราบเองเขาว่ายังไงบ้างคะ เขาออกมาอธิบายเรื่องนี้ไหม
แน่นอนครับจอนนี่มือปราบเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับเขายืนยันว่ายินดีให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบรีสอร์ทของเขาได้เลยเขาบอกว่าถ้าเขาทำผิดจริงเขาก็ยอมให้รื้อถอนได้เลยเขาบอกตัวเองเป็นคนนักเลงพอครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เชื่อมั่นมากๆนะครับเชื่อมั่นถึง 1,000,000% เลยว่าเขาประกอบกิจการทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเขายังเล่าอีกด้วยนะครับว่ามีคนพาไปทำพาไปลงทุนก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปลงทุนด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขาไม่ได้โง่ที่จะไปบุกรุกที่ดินของใครหรอกยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่เองก็ยังรับรองที่ดินของเขาด้วยนะครับเขาบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยซื้อขายตกทอดกันมานานแล้วเขาก็เป็นเจ้าของลำดับที่8ด้วยซ้ำไปซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจตรงที่เขาบอกว่าภาครัฐเนี่ยไม่เคยคิดที่จะออกเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านเลยนั่นหมายความว่าปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาคนเดียวแต่จะมีปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ของที่ดินในภาพรวมด้วยครับ
ฟังดูแล้วก็มีความซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีทั้งเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจ เรื่องที่ดินที่ไม่ชัดเจน แล้วแบบนี้ทางกฎหมายมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเรื่องนี้ก็ต้องมาทำความเข้าใจระบบของประเทศเรานิดนึงนะครับประเทศไทยเราเป็นระบบกล่าวหาครับหมายความว่าใครอยากจะกล่าวหาใครก็สามารถทำได้แต่ที่สำคัญคือการกล่าวหานั้นจะต้องมีพยานหลักฐานมาสนับสนุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าผู้ที่กล่าวหาจอนนี่มือปราบว่าบุกรุกนั้นมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนแค่ไหน และในทางกลับกันนะครับ เวลาที่เราโดนใครกล่าวหา ถ้ามันไม่เป็นความจริง เราก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ข้อกล่าวหาได้เต็มที่เลยครับ
และเมื่อเราแก้ข้อกล่าวหาได้แล้ว ถ้าพิสูจน์ได้ว่าการกล่าวหานั้นเป็นเท็จเราก็สามารถดำเนินการสวนกลับได้เช่นกันค่ะ
ซึ่งหลักๆแล้วก็คือต้องเอาตัวให้รอดจากข้อกล่าวหาแรกให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันเรื่องต่อไปครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องปกติของคนที่มีชื่อเสียงเลยนะคะ ที่มักจะโดนจับจ้องและมีเรื่องราวเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ
ถูกต้องเลยครับในแหล่งข้อมูลยังบอกชัดเจนเลยนะครับว่าการเป็นคนดังเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติครับอย่างตัวที่เดย์ที่พูดในแหล่งข้อมูลเองก็ยังโดนทั้งคดีความโดนร้องเรียนเรื่องจรรยาบรรณต่างๆนานาซึ่งก็สะท้อนเห็นว่านี่คือธรรมชาติของคนสาธารณะเลยนะครับเหมือนกับคำที่ว่าอยากดังอย่าหวังความสงบคำนี้ยังคงใช้ได้อยู่เสมอเลยนะครับขณะตัวพี่เดย์เองก็ยังต้องไปยื่นฟ้องคนที่หมิ่นประมาทเขาเลยครับเพราะมีคนบอกว่าพี่เดย์จะติดคุกโดนลบชื่ออะไรแบบนี้พี่เดย์ก็เลยต้องไปฟ้องหมิ่นประมาทเพราะว่ากลัวซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการไต่สวนเพื่อรอฟังคำสั่งศาลว่าคดีจะมีมูลหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่าเมื่อเป็นคนดังแล้วชีวิตก็ไม่ได้สงบอย่างที่คิดครับ
นี่คือภาพสะท้อนของสังคมเลยนะคะ ที่คนดังมักจะตกเป็นเป้าสายตาและต้องเผชิญกับบททดสอบต่างๆ อยู่เสมอ
ครับและนอกจากเรื่องราวของจอนนี่มือปราบแล้วเนี่ยในแหล่งข้อมูลยังมีการพูดถึงเรื่องราวที่สังคมให้ความสนใจไม่แพ้กันอีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวงการพระสงฆ์ครับซึ่งเป็นอีกประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและก็มีการพูดถึงกันอย่างมากในตอนนี้ครับ
จริงเหรอคะ วงการพระสงฆ์นี่มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีกคะ
ครับเรื่องมันเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านของสีกาคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอจีวรและสบงจำนวนมากเลยนะครับพอเจอแบบนี้ก็ต้องมีการนำมาสอบสวนนะครับซึ่งจากการสอบสวนก็ทำให้ทราบว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์หลายรูปเลยนะครับทำให้พระสงฆ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับสีกาเหล่านั้นเนี่ยเกิดอาการผวากันไปตามๆกันเลยนะครับบางรูปถึงขนาดหนีไปสึกก็มีนะครับ
โห ฟังแล้วน่าตกใจนะคะ แล้วทางผู้ใหญ่ในวงการ หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับทางบิ๊กเต่านะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่ามีพระผู้ใหญ่ที่พัวพันกับสีกาเนี่ยไม่ถึง10รูปครับแต่เรื่องสำคัญที่บิ๊กเต่าได้เน้นย้ำไว้นะครับคือเขาเรียกลั่นวาจาว่าถ้าพระรูปไหนรู้ตัวแล้วว่าจีวรที่เจอเป็นของตัวเองก็ให้สึกไปเลยเพราะตอนนี้เรื่องมันถูกเปิดเผยออกมาหมดแล้วซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆนะครับจากผู้ใหญ่ในวงการว่าไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและพร้อมที่จะจัดการกับผู้ที่กระทำผิดครับ
แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของศาสนาเลยนะคะ แล้วมีประเด็นอื่นเกี่ยวกับพระสงฆ์อีกไหมคะ อย่างเช่นเรื่องเงินบริจาคหรืออะไรแบบนี้
มีครับในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงปัญหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินระหว่างวัดกับของพระสงฆ์ด้วยนะครับทุกวันนี้เนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนว่าเงินทองที่ชาวบ้านถวายมานั้นตกลงแล้วมันเป็นของวัดหรือว่าเป็นของพระสงฆ์เป็นการชวนตัวกันแน่ ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ง่ายมากนะครับ
แล้วมีการเสนอแนะทางออกสำหรับปัญหานี้ไหมคะ
ครับมีการเสนอแนะว่าน่าจะมีการออกกฎหมายหรือระเบียบต่างๆ ให้ชัดเจนไปเลยครับ เพื่อแก้ปัญหาความคลุมเครือตรงนี้ ตัวอย่างเช่น เวลาญาติโยมไปถวายอะไรก็ตามเนี่ยควรจะระบุให้ชัดเจนไปเลยว่า อันนี้ให้วัดนะ หรือว่าอันนี้ให้หลวงพ่อนะแหล่งข้อมูลยังพูดถึงตั้งแต่แฝงด้วยความจริงจังว่า หรือไม่กระทั่งอันนี้ให้เมียหลวงพ่อก็ควรจะพูดให้ชัดเจนไปเลย หรือจะระบุไปเลยว่าอันนี้บำรุงวัด อันนี้บำรุงหลวงพ่อ การทำแบบนี้จะช่วยให้เกิดความโปร่งใสและชัดเจนมากขึ้น ไม่ต้องมาถกเถียงกันภายหลังว่าทรัพย์สินที่บริจาคนั้นตกลงเป็นของใครกันแน่ครับ
เป็นการเสนอแนะที่ดีนะคะ ถ้ามีกฎระเบียบที่ชัดเจนก็จะช่วยลดปัญหา ความขัดแย้งและข้อครหาต่างๆ ได้ค่ะ
ครับและนอกจากเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมาแล้วในแหล่งข้อมูล ยังมีการพูดถึงบทสนทนาสั้น ๆ ที่น่าสนใจในประเด็นการเมืองด้วยนะครับ เป็นการโต้ตอบกันระหว่างคุณไผ่ลิกกับไอรักชนสสไอซ์
เรื่องอะไรคะ
คุณไผ่ลิกได้ถามสสไอซ์ว่าทำไมถึงไม่ไลฟ์สดตอนที่คุยกับคุณอนุทิน ซึ่งสสไอซ์ก็ย้อนกลับอย่างดุเดือดเลยครับ เธอถามว่าใช้สมองคิดไม่ออกจริงเหรอ ความแตกต่างระหว่างมื้ออาหารที่ใช้เงินส่วนตัว กับการประชุมงบที่มาจากภาษีประชาชน คือสสไอซ์กำลังจะสื่อว่าการคุยกับคุณอนุทิน เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นช่วงเวลากินข้าว แต่การประชุมงบประมาณเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชน ดังนั้นมันจึงสมควรที่จะต้องมีการไลฟ์สดให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ ก็เป็นงานโต้ตอบที่ชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมาตามสไตล์การเมืองในปัจจุบันเลยครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นประเด็นที่น่าคิดนะคะ เรื่องความโปร่งใสของนักการเมืองและเงินภาษีประชาชน
ครับซึ่งทั้งหมดที่เล่ามานี้ครับก็เป็นเรื่องราวหลักๆ ที่เกิดขึ้นและถูกพูดถึงในแหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนดังอย่างจอนนี่มือปราบที่ต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาต่างๆ หลังจากการวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวในภายในวงการพระสงฆ์ที่กำลังถูกจับตาอย่างหนัก รวมถึงประเด็นเล็กๆน้อยๆในการเมืองที่สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างกัน ทุกเรื่องราวล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของสังคม และการที่บุคคลสาธารณะต้องเผชิญกับบททดสอบต่างๆ อยู่เสมอครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ